ครับสวัสดีครับนี่ก็มึง ต้มอื่งเพ้านะครับผมอื่งไข่นะครับอื่งเพ้าไข่ๆนะครับ อันนี้เป็นอึ่งไปขุดมานะครับเป็นขุดขุดมาแบบบ่ได้ออกจากฝนนะครับ อึ่งเขาขุดเอานะครับ ฝากน้องซื้อนะครับ เขากลับบ้านนะครับกลับบ้านไปเลือกตั้งกลับมากลับมาหอนะครับ อันนี้ก็ ตกตัวละสามสิบกว่าบาทนะครับซื้อสั่งน้ำนองมาเครื่องโลนะครับ เจ็ดตัวครับ กะเดี๋ยวจะต้มสั่วกินแซ่บๆนะครับผม โดนนี่กินเทือนะครับ ติดตามชมกันครับ แซ่บครับ นะครับตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบครับผม มีนะครับต้นหอมผักชี ใบจะใส่ตอนนี้นะครับกะเพรา ใบมะขามอ่อนครับ ข่าตะไคร้ครับใบมะกรูด นะครับวัตถุดิบเขา น็อกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอึ่งไข่ครับ ครับ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปก่อนครับ หอมแดงครับ หาหมอเดือดกันนะครับ ใส่มะขามลงไปครับอึ่งเริ่มเปื่อยแล้ว ยอดครับ ไข่ๆนะครับ อ๋อ ไข่อยู่ๆครับไข่แตกๆครับพี่น้อง ไข่แตกๆครับมึง ไข่เต็มทองเลยนะครับเอ้ยโผดโพยครับมึง มาครับมาต้มบึงครับ เด้อพี่น้องกิน สวยน้ำกันครับ นี่ครับ ไข่ ตัวนี้ครับ มาครับมา
มาถือให้
นะครับ นี่ครับตัวนี้ ล้วนนะครับ แซ่บๆครับ พี่น้องไข่ มันไข่ครับ ไข่เต็มท้องครับ ฮะ แซ่บครับมัน ไข่มันดีครับ ครับ มันอย่างนี้นะครับอื่งเผา นี่แหละครับ นี่ครับ นี่กันครับ แซ่บๆครับ